อืม อ่าไม่สวย
อาปุง
เฮียตง เฮียมาได้ยังไงเนี่ย
เฮียจะมาเกิดในปีมังกรทองที่จะมาถึงนี้ เฮียต้องมาดูแลกิจการต่อไป
จริงเหรอเฮีย โอ้ยดีจังเลยแล้วเฮียจะมาเกิดกับใคร ฮะ เดี๋ยวสิเฮีย เฮียเฮียอย่าเพิ่งไปสิเฮียกลับมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนว่าเฮียจะเกิดกับใครเกิดที่ไหนเฮียตงเฮียตงเฮียตงกลับมาก่อน เฮียตง รอไม่ได้แล้ว ต้องเรียกอาจารย์เงินมา ขอบคุณนะอาจารย์ที่มาแต่เช้า ฉันร้อนใจมาก
อืม
เมื่อคืนเนี่ยฝันว่า เจ้าสัวตงมาหา
โอ้ไม่เป็นไรคุณนาย <laughs> เออว่าแต่ฝันยังไงบ้างล่ะคุณนายนะ
ฉันฝันว่าเจ้าสัวตงมาบอกว่าเขาจะกลับมาเกิดในปีมังกรทองที่จะถึงเนี่ยแล้วเขาก็อุ้มกระต่ายแล้วก็ยื่นส่งให้ฉันแล้วก็หายวับไปเลยไม่ทันได้บอกกล่าวเลยค่ะว่าจะกลับมาเกิดยังไง อย่างเงี้ยอาจารย์ทำนายว่ายังไงคะ
จากที่คุณนายเล่าให้ฟังนี่นะ ฉันขอทำนายว่าเจ้าสัวตงนี่จะกลับมาเกิดอีกครั้ง ในครรภ์ของหญิงสาวที่เกิดปีเถาะที่แต่งเข้ามาในตระกูลนี้แหละ
งั้นเหรอคะโอ้ยดีจังเลย ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าตาเอกหรือตาอาม จะมีเมียเอ้ยดีใจที่สุดเลยฉันกำลังจะได้อุ้มเหลนแล้วเหรอคะเนี่ย แล้วก็เป็นเหลนที่เป็นเฮียตงกลับมาเกิด <laughs> มีความสุขค่ะ เอาเนื้อบุญนั่งอยู่ทำไมล่ะรีบโทรเลยโทรหาตาเอกกับตาอามนะให้กลับบ้านด่วนเลยเพราะว่าข่าวดีอย่างเงี้ยต้องรีบบอกเขาจะได้หาแฟนที่เกิดปีเถาะได้ทัน
แต่อามจะกลับมาได้ยังไงคะคุณแม่อยู่กรุงเทพนู่น
อ้าวเหรอเอออามกลับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตามตาเอกกลับมาคนเดียวนะรีบเลยรีบเลยเขาจะได้หาแฟนที่เกิดปีเถาะไง
แล้วถ้าตาเอกมีแฟนอยู่แล้วล่ะคะ
มีแฟนแล้วก็ดีสิ เอะแต่ต้องดูก่อนว่าเกิดปีเถาะหรือเปล่า ถ้าหากว่าเกิดปีเถาะแล้วก็ ฉันจะเลี้ยงฉลองรับขวัญหลานสะใภ้ของฉันที่มันใหญ่โต
เอกจะไปไหนคะ
ก็จะไปหาเรื่องผู้หญิงคนนั้นไงครับ
มีนว่าอย่าพึ่งดีกว่าค่ะ เราไม่มีหลักฐาน ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเราจะเสียหายนะคะ ไปค่ะ ไปนั่งดีกว่าค่ะ เอกน่าเครียดแบบนี้ มีนกลัวแล้วนะคะเนี่ย
ผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมโกรธมากไปหน่อย ผมไม่เข้าใจเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่พอใจผม ก็แค่มาคุยกับผมตรงๆ ไม่ใช่มาดิสเครดิตผมแบบนี้
มีนเข้าใจค่ะ งั้น เดี๋ยวมีนจะทำให้เอกหายเครียดเองนะ
ผมไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ค่ะ
รีบๆกลับมานะลูก คุณย่าเขามีเรื่องจะคุยด้วย โอเค แล้วเจอกันจ้ะ โทรเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เอกบอกว่าจะรีบกลับ
เนื้อบุญเธอนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ ฉันสั่งอะไรแล้วก็เหมือนสั่งขี้มูกชอบขัดคำสั่งฉันจะจริงเชียวนี่ถากว่าฉันไม่ยืนจ้องอยู่งี้เธอคงไม่โทรให้ฉันละสินะ
ก็หนูไม่อยากให้คุณแม่มาบังคับกะเกณฑ์ชีวิตลูกชายหนูนี่คะ ไกแค่ความฝันเนี่ยมันจริงจังอะไรนักหนาเนี่ย
ความฝันความฝันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เพราะอาจารย์เงินเหรอที่บอกว่าพ่อผัวของเธอจะกลับชาติมาเกิดแล้วก็ใช่ว่าจะเกิดกับใครที่ไหนเกิดกับหลานชายของฉันซึ่งเป็นลูกชายของเธอ
คุณแม่คะ นี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วเนี่ยยังเชื่อหมอดูอยู่อีก
ก็หมอดูไม่ใช่เหรอ หมอดูที่เคยทักว่าเธอกับอลงกรณ์ลูกชายของฉันเนี่ยจะต้องรีบมีลูกด้วยกันหลายๆคนเพราะว่าตากรจะอายุสั้นก็เป็นเพราะตัวเธอตัวเธออีกนั่นแหละแหมมัวแต่ห่วงสวยกลัวหุ่นจะย้วยจะพังฉันก็เลยได้หลานชายมาแค่สองคน ตามที่อาจารย์เงินบอกว่าตะกอจะอายุสั้นไงล่ะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าพี่กรณ์ออกจะแข็งแรงแล้วอยู่ๆจะมาลดความตาย คิดเหรอ ว่าเป็นไม้ตั้งแต่สาวแบบหนูเนี่ยมันมีความสุขนักหรือไงฮะมันมีความสุขนักหรือไง
คุณแม่โทรมานะครับบอกว่าให้รีบกลับบ้านคุณย่ามีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วเอกจะกลับเลยเหรอคะ ไม่อยู่กับมีนก่อนเหรอ
ก็ต้องกลับเลยนะสิครับคุณย่ารออยู่เห็นว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย
นั่นสิคะ เราเป็นเด็กปล่อยให้ผู้ใหญ่รอคงไม่ดี
มีนกลับบ้านเองได้ใช่ไหม ผมต้องรีบกลับบ้านแหม่คุณย่าเห็นว่ามีธุระสำคัญ
ค่ะ มีนกลับได้ค่ะ เอกรีบไปเถอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อีกคุณย่านะอีกคุณย่าโทรมาไม่รู้เวลาเวลา เกือบได้แล้วเชียว ฮัลโหล
หนูมีน
อ้าวคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ยุ่งอยู่หรือเปล่าลูก
ไม่ยุ่งค่ะ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือแม่จะถามว่าหนูเกิดปีนักษัตรอะไร
ปีระกาค่ะคุณแม่ ปีเดียวกับเอกเลยค่ะ
ว้าย น่าเสียดาย
ทำไมเหรอคะคุณแม่
ก็ย่าของตาเอกนะสิ จะให้ตาเอกแต่งงานกับคนที่เกิดปีเถาะ
อะไรนะคะ
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ